ขอเชิญตรวจสอบอุปกรณ์ค่ะเจ้าหน้าที่อุปกรณ์
ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น Crisis Action นะฮะ
ด้วยภาชนะพลาสติกทรงกลม
ผมจะมาลงแรงเอาเพชร
ตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวชุดละ10
นะฮะ
ตลับใช้บรรจุลูกบอลหมายเลข
ลงแรงเอาเพชร
ลูกบอลหมายเลขที่มีหมายเลข0ถึง 9ลูกละ1 หมายเลขชุดละ10ลูก
นี่ฮะ ผมฆ่าไป อยู่ไหนวะ เนี่ย7ตัวแล้วฮะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอแจ้งให้ทราบว่าสำนักงานจะหยุดทำการในวันที่
นี่นะฮะ 7 ตัวนะฮะ
13 ถึง 17 เมษาย
ไปลงแรงต่อนะฮะ
น พุทธศักราช 2560 เนื่องในวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2560 ท่านที่ถูกรางวัลสามารถติดต่อขอรับเงินรางวัลได้ในวันที่ 18 เมษายน 2560 เป็นต้นไปค่ะ
เดี๋ยวหูฟังหลุดโอเค มาแล้วนะฮะ
ลอตเตอรี่จะออก
โอ้โห ชิปละ เรียบร้อย อุ๊ย ไม่ทันว่ะ ไม่ทัน
ตรวจสอบอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ
เว้ย ดีมากเพื่อน
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะแสดงลูกบอลหมายเลขว่ามีหมายเลขครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ ก่อนที่จะบรรจุในตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียว แล้วใส่ลงไปในอุปกรณ์ออกรางวัลทั้ง 6 หลัก
เพื่อเราใช้วิชั่นด้วย
ครั้งละ 1 ลูก โดยเริ่มจากหมายเลข 1 ค่ะ
อ้าวอะไร
อันนี้ใส่ซองเฉยๆแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวแถมให้
อุ๊
แถมอันนี้ให้
สู้ไม่ได้ว่ะ
มีออนไลน์
ไปแล
เดี๋ยว้วันที่ร้านใส่ซองแยกเป็นอันอันอันเลยดีกว่า
ว โหเพื่อนอีกคนหนึ่งAFK
แต่แพ็กเกจนี้อยู่ตลาดนะ
หมายเลข 2
เดี๋ยวอยู่ไหนวะเนี่ย ขอใส่ล้างโอ้ยชิป เอื้อ
ไปอะไรเลย
ไม่น่าจะมีกับเขาเลย ไปต่อ อุ้ย
หมายเลข 3
ไม่โดนด้วย เป็นไปได้ ไม่โดน เป็นไปได้ไงไม่โดน โอ้โห
เรื่องที่จะเป็นเรื่อง
ไม่ไรช่างมัน นะฮะ ช่างมัน
หมายเลข4
เวลามาปุ๊บยกมาปุ๊บในกล่องไปพัสดุไงเปิดมาดูดี
หาไม่เจอนะฮะ อ้าวเพื่อนเก็บไปแล้ว นี่
หมายเลข5
หลบ หลบเหรอ อ้าวเพื่อนเอาไปแล้ว
เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลข1ถึงหมายเลข5ไปแล้วนะคะ ก่อนที่จะแสดงลูกบอลหมายเลขต่อไปจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อลูกบอลหมายเลขครบ
โอ้อีวิลเก็บไปแล้วครับ โอ้โห โอ้โห เก็บไป คิวหนึ่ง
ต่อไป
อ้าวชนะ ชนะ
จะแสดงลูกบอลหมายเลข6ค่ะ
ผม ตอนมานั่งรอนั่งรอ มาไหม มาสิ เอาเก็บไป อุ๊ เพื่อนจัดการไปแล้วครับ
หมายเลข7
เดี๋ยวต้องปีนไป โอ้โห ไอชิป เอ้ย เอาวิชั่นดู
ดูดี
นี่เล่นวิชั่น VP 2ดีกว่า
ครั้งก่อนก็เคยมีขายตรงนี้เคยแกะตรงนี้
นั่นไง เรียบร้อย
หมายเลข8
อ้าว ตายไปแล้ว ไปไปไป อีกแค่2คิว อีกแค่2เอื้อ
หมายเลข9
อะไรอะไรอะไรแอบไม่เนียนหรอก
โอ๊ยเหนื่อย
อ้าวเรียบร้อยไปดิ ไม่มีใครอยู่นะไม่มีใครอยู่
และหมายเลขสุดท้ายนะคะหมายเลข0
เพื่อนเจอใครวะ
บอลไปเอาที่ไหนมาทำให้ม้าทำบ้างเนี่ยบอลให้ม้าทำบ้างเนี่ยอย่างเงี้ย ของใคร
อ้าวชนะแล้วครับ
เพราะว่าอันเนี้ย เออให้ม้า
ค่าเท่าไหร่ 10 ป่ะ
เราบอก แพ็กเกจมันเป็นภาษาเราจีนแต่เราจะบอกได้ว่ามันเป็นงานฮ่องกงหรือว่าเราจะแกะออกมาแล้วเรา
เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกยางหมายเลขครบ ถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้วนะคะ จากนั้น
ตอนนี้ค่าเท่าไหร่เนี่ย
เพื่อลูกบอลหมายเลขอีกครั้งค่ะ
เดี๋ยวไปดู
เราก็
โอ้ไม่ได้เหรียญเงินสักทีเลยว่ะ
หรือว่าเราใส่เป็นของงานของฮ่องกง แต่เนื้อโอเคเหมือนกัน เนี่ยอันนี้คือสีเนี้ยเจ๊
ต่อไปท่านประธานกรรมการจะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่2หลักที่ 3
เดี๋ยว นี่เท่าไหร่แล้ววะ
หรือว่าแพ็คอะไร
หลักที่4
ใส่อย่างนี้ดีป่ะหรือว่าอันนี้
โอ้โห
หลักที่5
จะดู
ต้องค่า18คิวเลยเหรอ
หลักที่6 รวมด้วยกัน6หลักเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลม จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะเพื่อลูกยางหมายเลข
แป๊บเดี๋ยวชวนเพื่อนลงแรงก่อน
และท่านประธาน
พี่ดีกว่า
ดีแล้วก็จะเสี่ยงหยิบลูกยางครั้งละ1หลักนะคะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัว2ครั้ง
ใคร เดี๋ยวตัดไปนะฮะ
เพื่อนนะ
โอเคมาต่อเลยนะฮะ หมดสงครามนะ
ก็ส่วนมากเราก็ทำที่จีนหมด
ใส่หูฟังแป๊บ
อเมริกาไม่แอดวานก็เป็น in China
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1
โอเค ใส่หูฟังละ มันจะบุกหรือเปล่า
0 5 7 0
เดี๋ยวไปบุกมันโอ๊ยชิปหาย
5 รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก0
อันนั้นแพงกว่า
ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบ้ลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
โอ เหลือ ทีมละเหลือคนเดียวละ
ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ
นั่นไงเก็บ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 อ้าวเก็บไปดิ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2
โอ้โหโอ้โหอยู่ไหนวะ เดี๋ยวครั้งนี้ต้องแก้ตัวกัน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6
ไปแล้วเว้ย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่5หลักที่6ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2 ครั้งสุดท้าย
โอ้โหมากันทั้งแถบเลย นี่มากันทั้งครอบครัวเลยหรือไง ใครจะสู้ไหว ถามหน่อยใครจะสู้ โอ้
คอนซีลเลอร์นี่คืออะไร ไว้แบบว่าปกปิดรอยอย่างสีเขียวก็ลดรอยแดง สีเหลือง ก็สำหรับรอยเขียว สีชมพูสำหรับ
โอ้โหแพ้แน่เลย อ้าวนั่นไง
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
ไม่ยอมไม่ยอมเว้ย
0 2 0 0 2 0ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก0 2 0
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
รางวัลเลขหน้า 3ตัวออกไปแล้ว2ครั้งนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัว2จำนวน
โอ้สอยวะ
2,000 รางวัล
ไปไม่ยอมเว้ย
เงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
เอื้อตาย โอ้ยกูฆ่าหนึ่งตายสามวะนี่ กากขออภัยนะกากขออภัย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5
เอื้อ ทีมมันโหดว่ะ บุกเลยเว้ยสายบู๊
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1
เชี่ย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 
จะใช้อุปกรณ์ออ้กรางวัลหลักที่2
โอ เดี๋ยว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่2หลักที่5ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1ค่ะ
รอบนี้ต้องชนะเว้ย โอ้แพ้ ไหนวะ โอ้ยมันยิงสองนัดตายเลยเหรอ มันโหดจริงนะมันโหดจริง ยังไงก็แพ้อะ แพ้แน่นอน
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1
โอ้โรงแรมครั้งนี้ไม่ดีเลยว่ะ เดี๋ยวไปหาห้องใหม่ฮะ
5
ไม่มันเป็นแบบ
0
ค่าส่ง
โอเคนะฮะ แล้วก็ได้ห้องใหม่มาแล้วนะฮะ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
ไป
เจ็ดบาท
2
อะไร
สงครามทีมด้วย อ้าว โอ้โห
เนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่โปรหรือเปล่า
ออกรางวัลหลักที่ 3
ใช่โปรหรือเปล่า ที่ไม่ได้มาหาโปรนะ
ในเมื่อเราไม่มี อะไร
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 5จะใช้
ก็เลย
ได้มาหาแจ๊
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่3หลักที่5ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่ 2ครั้งสุดท้าย
อุ๊ Evil vs Android Evil ได้ด้วยเหรอ ได้ ไก่เลยกู โอ้โห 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 เฮดช็อต3ตัวเลยเหรอ
บอกว่าอย่างเงี้ย
แม่งจะโหดไปไหน
ท้าย3ตัวครั้งที่ 2เลขที่ออก
ยาวมากเลยอ่ะ
เวล50กูไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ดีแบบยาว
7 0 9
ๆไอ้สั้นๆมาขาย
7 0 9ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก7
โอ้เอาแต่หลอยว่ะ
ท้าย3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1
ตอนแรกกวัก
กูยังฆ่าศูนย์อยู่เลยนะมึง
ครั้งจำนวน 1,000 รางวัล
ให้กูฆ่าบ้าง
ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 1,000 บาทค่ะ
พรุ่งนี้กลับมาไปด้วยกันปะ อยู่กับมิก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลที่6ค่ะ
มาเรียบร้อย2คิว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย2 ตัว
อุ้ยยิงไม่ได้ว่ะ
ผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนจากกระทรวงการคลังนายกุลเศรษฐ์ลิมปิยากรนะคะและผู้ที่ยืนประจำหลัก10นางสาววารณีคำคลี่นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต1ค่ะ
ยิงไม่โดนว่ะ โอ้ อะไรอะไร
ออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
แล้วนี้ทำไปดูในนี้ได้ไหม
อะไรอะไร
ดูยังไง
โอ้
บาบาไอ้นั่นเก่ง จริงๆคนไทยก็ไม่มีนะเว็บขายส่งที่ไม่ได้ขายพวกของอาลีบาบาไอ้อะไรนะไอ้หน้าตาขี้เหร่ขี้เหร่ มีแต่ไม่ใช่ลาซาด้าลาซาด้า
ไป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  บุกเลย ไม่ได้เล่นนานฝีมือเปลี่ยนไปเลยว่ะ
รางวัลเลขท้าย2ตัว งวดประจำวันที่1เมษาย น พุทธศักราช 2560
ดูฝีมือมันก็เปลี่ยนไปเลย
เป็นแป้งไงแป้งทั่วไปอ่ะมันถูกอ่ะอันเนี้ย
8
แค่เหรียญเดียวเอง
0
เฮดช็อต
เอาไปขาย150 บาท
0 ฟังอีกครั้งนะคะ
สำหรับแบบคนที่แบบ
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดประจำวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2560 เลขที่ออก
บุกคืน
0 รางวัลเลขหน้า 3 ตัว รางวัลเลขท้าย 3 ตัว รางวัลเลขท้าย 2 ตัวออกไปครบแล้วนะคะ
เรียบร้อย
ต่อไปการออกรางวัลที่ 1
เรียบร้อยไปอีกโอ้โหเหลือหนึ่ง
รางวัล รางวัลละ
สู้ไม่ไหวแล้ว
3 ล้านบาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่
สู้ไม่ไหวแล้วกู
1 จำนวน 2 รางวัล
ตายเข้า9-9อะ
รางวัลละ 50,000 บาทค่ะ
จะชนะเนี่ย
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่ 1 เจ้าหน้าที่จะหมุน
ไม่ยอมเว้ย
ด้วยลูกบอลหมาย
ว่านี้คืออะไรหัวเต้
ประธานกรรมการเห็นว่าทราบกันดีแล้ว
แล้ววันนี้คืออะไรมาละ
สัญญาณเพื่อให้
อ้าวแพ้เลย
เปิดช่อง
อีดอก
หมายเลขตกลง
ไม่ใช่ละ
ด้านหน้า จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสรับลูกบอลหมายเลข
โอเค อัด17 นาทีแล้ว
ครบ
เดี๋ยวเมมไม่พอเดี๋ยวเมมไม่พอ
แล้วท่านประธานก็จะนำ
อย่าลืมไลค์
ไว้ในอุปกรณ์
subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ
จาก
ผมต้องไปละ
อุปกรณ์ออกรางวัลลูกบอลหมายเลข
ต้องไปเล่นต่อ เดี๋ยวเมมไม่พอไปละบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยครับ บาย